ขั้นตอนการซ่อมสีรถยนต์ต้องทำยังไง สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้เทคนิคความรู้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดซ่อมแซมสีรถด้วยตัวเองอยู่นะครับผมวิธีการซ่อมสีนะครับ ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ มารับชมกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ คุณผู้ชม คลิปวิดีโอที่ผมจะทำจัดสร้างขึ้นนะครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ด้วยประสบการณ์อายุการทำงานของผมนะครับที่มากกว่า 28 ปีนะครับ เพื่อนะครับเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ เพื่อจะเอาความรู้เหล่านี้นะครับ ไปต่อยอดเพื่อทำรถตัวเอง หรืออาจจะต่อยอดไปเป็นการสร้างอาชีพก็ได้นะครับ คุณผู้ชม ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแนวทางประมาณนี้นะครับ ผมก็ช่วยฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กดหัวใจ กดถูกใจกด Subscribe ให้ช่างหนุ่มด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างหนุ่มจะอัปโหลดลงในช่องอยู่เสมอนะครับ ไม่รอช้านะครับ คุณผู้ชม ไปเข้าเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับรถมีซ่อมเพิ่มเติมนะครับ Cefiro A32 ที่เมื่อเช้านะครับ ที่ว่าหลังคาผุ นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจัดการเองนะครับ แต่ว่าในแผลที่มีการเคาะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้อง ให้ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เป็นคนช่วยเคาะนะครับ นี่ก็มาอาศัยนะครับ อู่น้าอู่ลุงในซอยเดียวกันนี่เลยนะครับ มาให้น้าเขาช่วยเคาะให้นะครับ ผม พอเคาะเสร็จเดี๋ยวก็จะเอาออกไปจัดการทำสีพร้อมกันกับหลังคานะครับ
หลังจากแผลรถนะครับที่ได้ชนเฉี่ยวบุบมานะครับ ได้เคาะขึ้นรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำขั้นตอนการซ่อมสีนะครับคุณผู้ชม แผลลักษณะแบบนี้นะครับ แผลใหญ่แผลรอยค้อนลักษณะจิกๆแบบนี้นะครับ เราใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 เปิดบริเวณแผลที่มีรอยค้อนจิกเยอะๆก่อนนะครับเปิดเฉพาะแค่บริเวณภายในนะครับ เปิดเฉพาะแค่บริเวณแผลด้วยเบอร์ 80 นะครับ จากนั้นนะครับบริเวณรอบนอกนะครับ เราจะขัดด้วยเบอร์ 180 เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุกแผลเลยนะครับผมทุกแผลที่มีขนาดใหญ่ให้ขัดเบอร์ 80 ในบริเวณกลางก่อนนะครับถ้าแผลขนาดเล็กเราสามารถใช้กระดาษทรายเบอร์ 180 ขัดเปิดแผลได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแผลนั้นๆนะครับ หลังจากที่ขัดเปิดแผลเสร็จแล้วนะครับเป่าเช็ดทำความสะอาดนะครับ ทีนี้มาดูในบริเวณที่มันเป็นแผลฉกรรจ์นะครับก็คือแผลรอยค้อนจิกอย่างนี้แหละนะครับให้เราลงสีโป๊ไฟเบอร์ลงไปก่อนนะครับบางๆก่อน1เที่ยวนะครับสีโป๊ไฟเบอร์เนี่ยจะไปช่วยยึดเกาะนะครับกับพื้นผิวที่เป็นรอยค้อนรอยยับนะครับสีโป๊ไฟเบอร์เนี่ยจับเหล็กได้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองพื้นนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้เนื้องานนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในรอยค้อนรอยยับพวกนี้นะครับมันจะช่วยนะครับในการยุบตัวของสีโป๊ 2K ได้นะครับคุณผู้ชม เราก็โป๊ลงไปในบริเวณแผลที่แผลฉกรรจ์แผลลึกแผลรอยค้อนอะไรประมาณนี้นะครับ1เที่ยวไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แค่รอเวลา10นาทีนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สีโป๊ 2K โป๊ลงไปได้เลยโดยไม่ต้องขัดนะครับหรือถ้าพี่น้องโป๊ไว้ทิ้งไว้1วันนะครับเราอาจจะใช้กระดาษทรายเบอร์150 180มาลูบๆเกลี่ยหน้าบริเวณสีโป๊ไฟเบอร์ก่อนค่อยโป๊ 2K ต่อก็ได้นะครับแต่ถ้าทำงานต่อเนื่อง10นาทีสามารถโป๊ 2K ทับได้เลยนะครับก็โป๊จนกว่าจะเต็มนะครับผมกี่รอบก็ขึ้นอยู่กับแผลนั้นๆนะครับ หลังจากการโป๊เสร็จแล้วนะครับก่อนจะขัดนะครับผมก็ควรจะทิ้งไว้อย่างน้อย 20-30 นาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้นะครับ ตัวที่ผมกำลังพ่นอยู่นี้เป็นสเปรย์ผงถ่านไกด์โค้ดนะครับเราพ่นลงไปเพื่อจะดูผิวงานนะครับเวลาเราขัดเราจะได้เห็นนะครับว่าผิวมันเรียบหรือไม่เรียบนะครับตัวไกด์โค้ดจะเป็นตัวบอกเรา ใช้กระดาษทรายนะครับถ้าแผลหนาก็อาจจะใช้เบอร์120นะครับ150 180เป็นตัวเปิดนะครับขึ้นอยู่กับความหนาของสีโป๊นั้นๆนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับก็จบด้วยเบอร์240ในบริเวณสีโป๊และบริเวณขอบสีโป๊นะครับนอกเหนือจากสีโป๊ที่เป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินตัวรถนะครับก็ลูบเบอร์600ไปทั้งชิ้นนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นล้างเช็ดทำความสะอาด ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับถ้าอากาศร้อนๆนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้น้ำที่มันขังตัวอยู่ในเนื้อสีโป๊เนี่ยให้มันระเหยออกมานะครับเราอย่าเพิ่งแบบ เช็ดแล้วก็รีบเป่าลมแล้วก็รีบพ่นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราขัดน้ำเนี่ยเราต้องให้ไอน้ำที่มันฝังอยู่ในเนื้อสีโป๊เนี่ยให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันมีความชื้นนะครับถ้ามันมีความชื้นนะครับโอกาสที่สีเราจะพองขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าขัดน้ำนะครับก็ควรให้มันแห้งสนิทนะครับอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับ พ่นสีรองพื้นไปสีรองพื้นนะครับก็จะแห้งอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับหรือนานกว่านั้นก็ได้ก่อนขัดสีรองพื้นก็พ่นไกด์ลงไปเพื่อดูเป็นแนวทางอีกครั้งนึงนะครับ ทีนี้วิธีการขัดสีรองพื้นเนี่ยเราไม่มีเครื่องเราสามารถขัดน้ำด้วยมือก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็เริ่มจากเบอร์ 400 นะครับในการเปิดหน้าแผลก่อนนะครับเพื่อเป็นการทุ่นเวลาทุ่นแรงนะครับ เปิดด้วยเบอร์ 400 แต่ต้องจบด้วยกระดาษทรายเบอร์ 600 นะครับด้วยการขัดมือนะครับคุณผู้ชมเครื่องนะครับมันจะทำให้เรา เปิดหน้า <coughs> ถากหน้าได้รวดเร็ว แล้วเราก็ไปจบด้วยการขัดด้วยมือเพื่อจะแต่งเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์ 600 จบกระดาษทรายเบอร์ 600 บริเวณ เนื้อสีรองพื้นนะครับแล้วก็บริเวณรอบนอกที่เป็นสีน้ำเงินเดิมด้วยนะครับก็คือเบอร์ 600 จะคุมทั้ง2ชิ้นนี้ด้วยกระดาษทรายเบอร์ 600 ทั้งชิ้นเลยนะครับ ไกด์โค้ดนะครับผมก็จะบอกเรานะครับผมว่าขัดเรียบหรือไม่เรียบนะครับถ้าผงดำหายไปหมดแสดงว่าพื้นตรงนั้นน่ะเรียบมากๆนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เอารถออกมาตากแดดนะครับ ให้น้ำมัน แห้งระเหยออกไปนะครับเข้าห้องพ่นติดคุมชิ้นงานที่ไม่ได้พ่นนะครับ แล้วก็มาพ่นสีจริงนะครับอัตราส่วนผสมสี1ส่วนทินเนอร์1ส่วน พ่นกลบแผลไปก่อนนะครับจะสังเกตนะครับว่ารอบแรกเนี่ยก็ยังมองเห็นสีรองพื้นลำไรอยู่นะครับ พ่นรอบแรกนะครับในบริเวณเนื้อสีรองพื้นนะครับแล้วก็พักเที่ยวถ้าอากาศร้อนนะครับคุณผู้ชมก็พักเที่ยวสัก5นาทีก็พอนะครับ5นาทีเนี่ยสีมันก็แห้งเซ็ตตัวแล้วนะครับในการพ่นรอบแรก สังเกตนะครับเราเวลาเราพ่นซ่อมชิ้นงานเนี่ยเราจะไม่ได้พ่นสีมาชนกับประตูหน้านะครับคุณผู้ชมเพื่อจะรักษาสีที่มันเหมือนกันอยู่แล้วตรงนี้นะครับเอาไว้นะครับถ้าเราพ่นชนบานเนี่ยโอกาสที่สีจะเพี้ยนเนี่ยมันมีสูงนะครับเราไม่ให้มันมีปัญหาเรื่องสีเพี้ยนเรามีพื้นที่ปัดสีนะครับเราอย่าพ่นชนบานนะครับ เพื่อจะรักษาสีเดิมเอาไว้นะครับมันจะไม่มีปัญหาเรื่องสีเพี้ยนนะครับเทคนิคการพ่นแบบนี้เขาเรียกว่าการพ่นปัดสีนะครับ แก้มหลังเนี่ย มันเป็นเนื้อสีรองพื้นที่มันชนกับกันชนอะไรอย่างเงี้ยเราก็พ่นเต็มชิ้นได้นะครับแต่ว่า ประตูหน้ากับประตูหลังเนี่ยไม่ได้เลยนะครับประตูหน้ากับประตูหลังเนี่ยถ้าเราพ่นชนบานเนี่ยแผลมันจะชัดเจนมากๆนะครับให้เราพ่นกลบแค่บริเวณสีรองพื้นเลยออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ในการพ่นในรอบที่2นะครับสังเกตนะครับผมว่าฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งที่มันจะไปติดกับประตูหน้าเนี่ย เรานะครับจะสไลด์สะบัดหัวกานะครับสะบัดหัวกาสะบัดข้อมือออกไปให้มันเป็นละอองโปรยออกไปเนี่ยครับ รอบที่3นะครับรอบที่3เนี่ยจะเป็นการเกลี่ยขอบนะครับเกลี่ยขอบให้สีมีความเรียบกลมกลืนเข้าไปกับชิ้นงานนะครับ นี่ครับการสไลด์ก็คือการให้ชโลมละอองให้มันพ้นออกมาจากขอบบริเวณข้างในนะครับ ให้มันบางออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อเป็นการปัดเกลี่ยสีนั่นเองนะครับ การพ่นสีก็จะพ่นอยู่ 2-3 เที่ยวนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความเข้มข้น ความกบตัวของสีตัวนั้นๆนะครับ โดยปกติแล้วก็จะ2เที่ยวเนี่ยก็จะกลบแผลดีแล้วนะครับ เที่ยวที่3เนี่ยเราจะมาพ่นเก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อโรยเก็บขอบด้วยนะครับ เพื่อจะโรยเพื่อให้มันเม็ดมุกเม็ดเมทัลลิกมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ หัวใจเลยนะครับ ขอบนะครับ ขอบต้องปัดให้เข้ากับสีเดิมให้ได้นะครับ ถ้าผสมสีมานะครับ 90% เทคนิคนี้สามารถทำได้แบบสบายเลยนะครับ เวลาปัดขอบเนี่ยมันก็จะได้ปัดกลืนได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นี่ครับ สีใหม่กับสีเก่าเนี่ย เวลาเราพ่นสไลด์ออกไปอย่างนี้ <coughs> นะครับ มันจะดูไม่ค่อยออกนะครับ ตรงนี้ยังไม่เซตตัวนะครับ หลังจากที่สีเซตตัวแล้วผิวสีก็จะเรียบแบบนี้นะครับ นี่ประตูหลังนะครับ สีสังเกตนะครับว่ามันจะไม่ไปชนกับกระดาษกาวที่ติดกับประตูหน้า เพราะฉะนั้นนะครับ สีตรงนี้ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็ทิ้งไว้นะครับ 15-20 นาที เอาแลกเกอร์มาเคลือบนะครับ เอาแลกเกอร์มาเคลือบ การเคลือบแลกเกอร์งานลักษณะแบบนี้เราก็เคลือบเต็มชิ้นไปเลยนะครับ2เที่ยวนะครับ รอบแรกก็ พ่นกึ่งเปียกกึ่งโรยนะครับ ในงานซ่อมผีซ่อมสีไม่ใช่ซ่อมผีโอ้ เราเวลาเราซ่อมแผลเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความตึงมากนะครับ เพราะว่าเราจะอิงจากเม็ดแลกเกอร์ชิ้นรอบข้างนะครับ ก็คือชิ้นประตูหน้า ชิ้นฝาท้าย ชิ้นกันชนอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งงานพวกนี้ผิวมันจะไม่ตึงอยู่แล้ว ถ้าเราไปทำเรียบตึงกว่าชิ้นอื่นเนี่ย ชิ้นงานมันก็จะดูแปลกๆไปจากพวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอิงเนื้อนะครับของแลกเกอร์ที่มันติดกับชิ้นงานเดิมนะครับ จำลองนะครับให้มันเหมือนเขามากที่สุดนะครับ หลังจากที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีฝุ่นมีอะไร เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้1วันค่อยไปขัดเก็บเม็ดฝุ่นนะครับ เก็บรายละเอียดขัดสีขัดเงาเพื่อจะส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการซ่อมสีก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ผมก็ช่วยฝากกดเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับ ผมด้วยการใช้มืออันนุ่มๆของท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจให้ช่างหนุ่มแบบรัวๆด้วยนะครับ ผมเพื่อจะให้เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่มได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ คุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมคลิปหน้าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ผมจะทำตามงานที่ผมได้รับมอบหมายมานะครับ เวลาผมได้รับงานมา มันมีประเด็นผมก็จะหยิบยื่นนะครับถ่ายทำแล้วก็มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนั่นเองนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม